หมองเขาเอา
แม่นครับผม
เขาเหลือไว้ให้อยู่อุ้ยขาแม่อืมอืมอืมเอาจั่งซี้แค่แน่ให้หมู่ใดนำแน่อืมอืมอุ้ยอุ้ยอืมนี่พี่น้องเห็นอีกแล้วป๊าด
อืม อืม เป็นจุ่มเลย
จุ่มเลยโอ้
แม่นครับผม
งามคักพี่
งามแรง
นี่ปื๊ดงามคักเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี้ยามแลงๆจ้า
<chuckles> แม่นครับผม
สวัสดีวันแม่นะคะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็สิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะพาพี่น้องเขาโคกขับพาพาพ่อแม่ทุกๆท่าน
<chuckles>
<laughs> มารอโคกรอปลาคือเก่าจ้ะ
มาเลาะ แม่นครับผม
ไปคลิปนี้ลองไปลุ้นไปชมกันจ้ะว่าสาวเล็กใกล้นี้สิมานบ่
แม่น
พิกัดเก่าหน่อยเนาะป่าโพนทรายอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม มาม่วน ๆ เมื่อย ๆ กับลูก ๆ เด้อครับผม
จ้าสวัสดีวันแม่
ครับผม
แม่แม่ทุกๆท่านเด้อจ้ะขอให้แม่แม่ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งทุกๆครอบครัวเนาะ
แม่นครับผม
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ
สาธุ
ไปวันแม่ให้โชคให้หมานจ้ะพี่น้อง
<chuckles> ครับผม
ไปไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดนำกันมื้อนี้สิหมานซำใดหลังมื้อเช้าบ่ได้มาเด้อจ้ะเพราะว่าพักผ่อนเนาะถ้าเข้าตอนแลงไปไปลุ้นไปลุยนำกันจ้า
ไป
มือแรกแหกมันมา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 
ใส่ อุ๊ย
มาพี่น้องมา
ใส่เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
เปิดไฟนี
ขออนุญาตเปิดไฟครับผ่ม อุ
อุ้้
ย
ยพี่น้อง
คืองามแรงแท้บัด
นี่อุ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อืม อืม กำลังผุดเลย
ป้าดโศกมันวันแม่จ้าพี่น้อง
อืม
นี่
เข้ามาในป่าก็สิมืดๆแหน่เด้อครับผม
อุ้ยพี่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  จ้า
อืม
นี่นี่นี่พี่
อุ้ย
อุ้ยงามคักงามคักพี่น้องเอ้ยมาแล้วโชคดีวันแม่เอ้ย
งามงามครับผม อืม
เอางัดงัดมือเข้ามาแล้วเอ้ย
ถือว่ามาแล้วครับผม
จ้า
หมูงามแรงครับ
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
อืม
มามาลุยจ้ะลุยลุย
เอาเลยครับผม
จ้าเฮ้ยเอาค่ะมื้อนี้ก็เข้าค่ำเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
มาหอดนี่ก็หกโมงแล้ว
อืม
จ้ะพูนนะ
งามๆคือเก่าครับผม
นี่เขามากับมาแล้วป๊าดพี่น้อง
สุดยอดเลย
นี่ นี่
ถ้าเห็นแบบนี้หายเมื่อยเด้เนาะ
อืม แม่นจ้ะ
อืม
หายเมื่อยเลย ถุงไว้ก่อน เอ้ย โอ้ย งามคัก
อืม
อืม
ย่างมาเห็นแต่ห้อยเพิ่นเอาเนาะ
นี่
มาพอจะเอ๊ะอยู่นี่ครับผม
มีแต่เวิ้งใหญ่ๆมีแต่เวิ้งใหญ่ๆเลยค่ะเจ้า
แม่นครับ
เออ โอ้ กระพอคือกัน กำลังงามๆหัวสุลุนซิน หัว สุลุสิริเออ
แม่น
อ่า งามคัก
อืม
มีอีกบ่ นี่หมูแหลกของเฮาหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หมูแหลกสวยๆเอามันมันมันจ้ะพี่น้อง ว้าย มีแหงยาว
แม่นครับผม
มีแหงยาวอีกจ้ะ
ไป
เอ้ย มัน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 
ลุยกันต่อครับผม มาแล้วมาแล้วครับผม
มันแล้วไป อืมหุ่นเขาเจ้ากุยเอาพี่น้อง
แม่น
อืม เหลือเพิ่น
มื้อเช้าเมื่อยก่อนครับผม
เมื่อคืน
เมื่อคืนเออ
เมื่อคืนเฮากลับเฮือนสี่สี่ห้าทุ่มเนาะ
แม่นแม่น
ตอนเช้าบ่ได้มา
ยามมื้อเช้า นั่นแหละมะลุกบ่ไหว
แต่ว่ามื้อเช้าเขาเจ้ามา กันเขาเจ้าได้หลายตัวนี่
แม่น
มีแต่ห้อยเขาเจ้า
ไปนอนแล้วลุก เมื่อยหลายครับผม
ลูกบ่ไหว แม่นจ้ะ
แม่นเอ้า
อืม มันมันเขาเจ้าได้เป็นร้อยดอกบ่
อืมนั่นแหละ
เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ มา พออีกสามดอก
แม่นครับผม
ย่างชั่วโมงนึง <laughs> โอ้ย
อืม
สาธุ อืมห้อยเขาเอา
บอกลูกให้ลูกให้หลานเห็นหลายๆแหน่เนาะ
ห้อยเขาเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่
แม่นครับผม
อืม ปีนี้ว่าท่านได้พอหมู่ใหญ่ๆคักๆอยู่ป่าโพนทราย สุปีนี้โอ้ย อืม เฮ็ดจะได้ อึบอืม อืมค่ะ โอ้ย เห็ดลังแหล่จ้ะพี่น้อง
แกงแซ่บเนาะ
แกงแซ่บจ้ะเห็ดนี่ อืม เปลี่ยนฟังใหม่มาฟังนี่เบิ่ง
แม่นครับผม
พ่อย่างมาตั้งไกล
หอมๆครับผม
เมียนหอมหอมหอม หอมจั่งซี้แหละเอาส่ำนี้บัดนี้มื้อรุ่นมาเขามาเอาแตกหมด <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันขึ้นเนาะ
อีกสองดอกนะ
เออ สองดอกแม่นบ่
แม่น
อืม เห็ดดอกเดียว
โอ้ยเพิ่นเอาแล้ว
อืม
อืมไส
อืมเอาแล้ว อืม อืม
อืม
มาทางนี้ อืม
เอ้ย
ใช่ละมันนี่
เออ
อืม อืม มันก็จะเอาเวิร์กไง หมองเขาเอา
แม่นครับผม
เขาเหลือไว้ให้อยู่อุ้ยขาแม่อืม อืม อืมเอาจั่งซี้แค่แหน่ให้หมู่ใดนำแหน่ อืม อืม อุ้ยอุ
อืม้
ย
นั่นดิอ้ายว่าอยู่เพิ่นเป็นแหลมๆขึ้นไหม
อืม บ่ หักไหม อุ
อื้ ม
ยขา
ตัวนี้อีกเด้อ
เห็นสองดอกจ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
โอ้ย
อืมบักใหญ่ เอ้ย
งูบักใหญ่
<laughs> กลัวสิพอครับมือ
เอ อ อึบ
โอ้
ว้ายขาขาด แง่เบิ่ง <laughs> แง่ <laughs> โอ้ย สองดอก มาพี่น้องฮอดรถแล้วจ้า พักยกเนาะ
แม่นครับผม
ยกแรกของเรามึง
<laughs>
ยกแรกของเรา
ได้แกงใหญ่เติบเนาะ
ตอนนี้จักทุ่มละอ้าย
สามทุ่มครับผม
สามยัง สามทุ่ม
แม่น
ไปเดี๋ยวพักก่อนเนาะเดี๋ยวจะค่อยเข้ามาอีกประมาณตีสามตีสี่เนาะ
แม่นครับผม
จะไปพักผ่อนก่อนได้ซ้ำนี่แหละถือว่าได้แกงใหญ่เติบเนาะ
ถือว่าหมานอยู่เดะนี่
ช่วงแรกนี่ดอกงามแห้งเลยจ้ะพี่น้องนี่ช่วงแรกแบบ
แต่ดอกจุ่มๆเลยครับผม
ดอกงามแห้งเมนตัวนี้กำลังงะเลยมื้ออื่นเสาบานนี่ <laughs> มื้ออื่นเสาบานนี่นี่ไปไปพักก่อนจ้ะเดี๋ยวจะค่อยเข้าใหม่เนาะ
<laughs> ไปครับผม
ไปมาจ้ะพี่น้องมาเข้าตอนหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วจ้ะพี่น้องตีสี่แล้วหลังจากไปนอนพักผ่อนนี่พอแล้วอายมาเลยพอเลย
แม่นครับผมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้ยขา
ครับบานเต็มที่
สองดอกอืมหมองเขาเอาเพิ่นเทิบออกมาหน่อยๆเนาะอืม
แม่น ดีบ่
นี่อีกบ่นี่
อืม
บัดมองเขาเอาผัดออกอีกเนาะ
แม่นครับ
บัดมองเขาเอาผัดบ่ออก
อือฮึ
อืมอืมก็ได้หมู่ใหญ่แฮง
เนี่ยเนาะ
บ่แม่น อืม
มาเรื่อยๆครับผม
ขี้เก่าเขา หม่องเก่าเขาก็ได้หลายดอกอยู่นะ ยัดไปก่อน อืมอืมอืม เก็บตกตามมองเขาเอา โอ้ มวงหนึ่งงามงาม เอามองเขาเอาขนาดเอามองเขาเอาก็ยังได้หลายเติบ ไป มาพี่น้องย่างเอาจน ย่างเอาจนเกือบสิเจียง กำลัง กำลังพออีกเอ้ยเป็นคักแฮง
ย่างจนสุด อีกทางเส้นหนึ่งเลยครับผม
มาได้หมดเก่า หมองเก่าเขา
เก่าครับ มันเด็ดดอกนึงอยู่ใต้ใบไม้
เฮ้
เขียวๆหญ้าเขียวๆนั่นเด้
นี่เขียวๆนี่ อืม สองดอก
สามบ่นี่
โอ้ย มันต้องเคลียร์ออกไปแล้วเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย
ขา
ฮะ
อื
อ
มื
ม นี่ อืม
ดีป่ะ
นี่พี่น้องเห็นอีกแล้วป๊าด
อืม เป็นจุ่มเลย
จุ่มเลยโอ้
แม่นครับผม
งามคักพี่
งามแม่
อืม อืม
อืม อืม
อืม อืม กำลังทางขึ้นอืม
ไปทางไหนครับ
นี่ เอาทางหลายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ นี่ ปื๊ด งามคัก เออ อืม
ก็สิหมานอยู่ล่ะ
จ้า
มาครับผม
โอ้ดอก
นี่
เห็นผู้หนึ่ง
ดอก
เป็นหบคือกระเทยแน่นไหมพากันได้
ได้หลาย
มา
โอ้ยหลายกระตาบ่ไงเต็มจน
บ่แล้ว
ป๊าด
แล้วแต่สิย่างซนเลยครับผม
อืม
แม่น
อืม
อืม
ค่ะค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ขนาดหมู่ใหม่เด้นี่ มีดอกเดียว เก็บสะสมไปทีละน้อยเนาะ
แม่นครับผม
อย่างจุดเจียงของเรา แต่ก็ใส่ไฟคือเขา แจกแล้วก็ใส่ไฟ
อยู่ในป่าเพิ่นยังแนมบ่ทันเห็นปานใดเดะ
เพิ่นแม่นแนมบ่ทันเห็น
แม่นครับ
อืม ดีดี มือบังมือจับบ่ทันนะ
อืม
อืม เห็นดอกเดียว อยู่ข้างทาง กำลังเอาหมอแบตไว้เนาะ โอ้ย งามคักหมู่เพิ่นเด้
อืม
โอ้ย เห็นดอกเดียว อีกดอกหนึ่งแท้ๆเขาเอาอยู่ ทางหนึ่ง <laughs> เอาได้ทางหนึ่งเนาะ มันก็เจาะ งัดเอาดอกหนึ่งสองดอกสิ ไปหาออกไปรถเนาะ
แม่นครับผม <laughs>
แจ้งโคโลเลยวันนี้
เฮ้ยสุดยอดครับผม
เอาจนเจ็ดโมงแล้วเนาะอาย
แม่นครับ
ย่างเอาจนว่า นี่ผลงานของเฮาแต่ว่ามื้อนี้ได้งามอยู่เนาะ
แม่นครับผม
งามอยู่
ถือว่างามอยู่ครับ
ได้ หมองเก่าเพิ่นขางามเนาะมีแต่ดอกงามๆขาใหญ่ๆเลย นี่เฮาก็ได้หลายอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะ ดอกจูมก็อยู่ทางล่างก็หลายเนาะดอกบานบ่ปานใดเมื่อวาน
ก็แม่นสิโลกว่าอยู่จ้ะนะ
น่าจะลวกแล้วก็เหลือวางครึ่งโลบ่จัก
แม่นครับผม <laughs>
<laughs> เฮ็ดปวกนี่ถ้าลวกแล้วเพิ่นสิเบาเด้อจ้ะพี่น้องคันลวกแล้วเพิ่นสิเบา คนซื้อก็ได้กำไรคนหาก็ขาดทุนบ่ <laughs> ย่างหลาย <laughs> โลนึงไปจังอันไปลวกแล้วก็ได้ครึ่งโลไง
ไปครับผม
หายไปครึ่งโลเอ้าไปกลับบ้านจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านที่เขามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวเล็กเป็นคนปิดคลิป
อือฮึไปครับผม
ไปมาแล้วอุ้ยงามงามงาม
ไป
อืมสุดยอดไป